5 อันดับราศีคิดเงินได้เงิน เตรียมเปิดกระเป๋ารับทรัพย์ มีด้วยกัน 5 ราศีที่ต้องเตรียมเปิดกระเป๋ารับทรัพย์กันได้เลย เพราะดวงการเงินและโชคลาภของ 5 ราศีสุดปังในช่วงนี้ เป็นช่วงที่คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ทุกความตั้งใจที่เกี่ยวกับเรื่องเงินจะเห็นผลแบบจับต้องได้ การเงินที่เคยสะดุดจะกลับมาไหลลื่นเหมือนเปิดเขื่อน ใครที่เคยวิ่งตามเงินตอนนี้เงินจะวิ่งเข้ามาหาเองแบบง่ายๆ ไม่ต้องเหนื่อยเหมือนที่ผ่านมา ดวงโชคลาภส่งพลังโดยตรงให้กับ 5 ราศีนี้ แถมยังมีดาวเสริมพลังเข้ามาซ้อนแรงอีกด้วย ส่งผลให้ช่วงนี้มีโอกาสได้เงินก้อน ได้ค่าตอบแทนเกินคาด หรืออาจได้ผลตอบแทนจากสิ่งที่เคยลงทุน ลงแรงไปแล้ว นึกไม่ถึง แบบฟุกๆ แบบบังเอิญ จะกลายเป็นโชค ความขยันจะเปลี่ยนเป็นทรัพย์ ช่วงนี้อะไรที่ทำเงินได้หมด แม้แต่เรื่องเล็กๆก็อาจสร้างรายได้แบบไม่คาดฝัน ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการขาย การพูดคุย การเสนอโปรเจกต์หรือการลงทุนใดๆในช่วงนี้ ถือว่าเหมาะสมสุดๆ เพราะมีโอกาสได้เงินแบบพูดแล้วได้เงิน เซ็นแล้วรวย มีเกณฑ์ปิดดีลสำคัญ รับทรัพย์จากการเจรจา หรือได้กำไรจากสินค้าที่ลงทุนไปก่อนหน้านี้ และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ ดวงยังเปิดรับโชคลาภทางลอย เช่นการเสี่ยงโชค เลขเด็ด ได้รับของฟรี หรือมีคนหยิบยื่นเงินให้แบบไม่คาดคิด ใครที่มีความฝันแม่น ใครที่เลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือใครที่ได้ยินอะไรแว่วๆมาแบบไม่ได้ตั้งใจ รีบคว้าให้ไว เพราะเป็นกุญแจสู่โชคลาภครั้งใหญ่ จังหวะนี้ต้องกล้าเล่นกล้าเสี่ยง ในขอบเขตที่ไม่เดือดร้อนนะคะ เพราะฟ้ากำลังส่งพลังหนุนให้กับทรัพย์แบบเต็มมือ ยิ่งขยันยิ่งกล้า โอกาสทองก็ยิ่งวิ่งเข้าหาแบบไม่หยุด 5 ราศีได้แก่ 1. ชาวราศีมีน 2. ชาวราศีกรกฎ 3. ชาวราศีสิงห์ 4. ชาวราศีพิจิก และ 5 ชาวราศีธนู ช่วงเวลานี้ดวงการเงินเปิดกว้าง อย่าเก็บตัว อย่าคิดนาน อย่ารอ เพราะจังหวะทองแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ลงมือทำได้เลยค่ะ